นะอิหยังก่อ
โอ้ย เอาสต๊อกสเต็กเองก็จะบ่กินนะบ่ได้แล้วนะ
ไม่กินเพิ่นไม่กินเพิ่นกินเขากินหยังก่อนนุเมื่อกี้กินเขาวกับสเต็กดิ
ทานข้าวค่ะทุกคน
จะมาแต่ไสนี่
อืม
คือว่าเมื่อแล้วคือได้มาอีก
เออ
ลุงมาพอดีก็เลยขอมานำ อืมฉันนะคะ ลุงมาพอดีก็เลยขอมานำ
อืม
มาฮอดแล้วเฮ็ดหยังมาเท่านี้
มาฮอดแล้วก็มากิน
หิว
เขาว่าเจ้าน่ะ
อืม
เห็นยามใดก็มีแต่กินข้าวมีแต่กินข้าว
อืม เออเอฟ ซีก็ว่า ไม่ได้กินข้าวมาฮอดก็มากินข้าว
ที่แล้วว่าจะกินอยู่เฮือนบัดค่าให้คลิปให้คลิปบัดเนี่ยเ
อืม
เออ
พราะว่าจะเขาไปกินผัดลุงผัดมา
เออ
อืม
ลุงมาแต่หับอม
เออ
บัดนี้ลุงมาหน้า
ชวนมา
ก็เลย มาหน้าสักก่อนแล้วพอได้กิน
เออ ก็เลยมันได้มากินข้าวกับแก้วอยู่นะ
เออก็เลย ลุงขายลูกกลาง
<laughs>
เจียวหัวโปกกับโปกคักมีแต่เจียวกับผักพี่น้องเบิ่งเนี่ย
โอ้เบิ่งน่ากินเพิ่น
เปิดรัสดอกรัสดาอยู่
เสือ มันโอเคแล้ว
อิหยัง
อืม
โอเคแล้ว
โอ้ยหืน
มันกระดาษไปใส่
เอาเนี่ยเด้เสียงลาซาดา
บอก
ของพี่เสือ
โฆษณา แซ่บเสื้อเนาะกินเลยกับเจียวกัน
เป็นไงเลยโนนอนขึ้นอืดอยู่ สองสามมื้อ น่ะทำตาไก่ทำตาไอทำตา
อิหยัง
บ่ได้ทำท่าได้จะฟังเสียงข่อยดูนี่
เฮ้ย
<laughs> บ่ได้ทำท่าเด้อครับเด้อ
เป็นหยังคือพากันเป็นไข้
จักแล้วเป็นหยังเจ้าคือบ่เป็นซะ
ฮะจักเพื่อน
นั่น
ขนาดมันซ้ำซ้อนบันเนี่ยมันยังมาเป็นไข่เป็นหวัดอยู่เนาะ
เอาคือว่าเจ้าเจ้าคือว่าข่อย
มันก็ว่าอยู่เนาะ
เจ้าคือว่าข่อยยังสั่นฟ้า
ปกติต้องคนซ้ำซ้อนเนาะเป็นไข้เป็นหวัดดีๆนี่
ไปสิทั่วแดน
ข่อยบ่แม่นคนสามซ้อนข่อยเป็นคนสวิตเซอร์แลนด์
อืมได้หมดถ้าสดชื่น
<laughs> เจ้าคือว่าข่อยยังสั่น
นะ ข้ามไปสิทั่วแดน อุ้ยใบหัว
ผมมีแต่เว้าซื่อเด้ป้าผมบ่เป็นจังซั่นเด้
อืม
อืม
ไปมั่วแต่ทั่วถึง
บ่บ่เป็นคนจังซั่นโนเฮา
เพราะว่านักก็นั่น
มีแต่คำเว้าซื่อ
ว่านักก็นั่น
เออเฮามีแต่คำเว้าปกติแล้วเฮาก็สงบเสงี่ยมอยู่แต่ห้อง
อืม
อยู่แต่ห้องอยู่แต่หับ
ถ้าบอกซื้อไปยังสั่น
<laughs>
บอก
บ่บ่ได้เป็นจังซั่นเว้าซื่อ
แม่นบอก
เออเว้าเพื่อความสนุกสนานซื่อๆป้า
เขาบอกกบเกลือนซื้อความจริงเป็นไรกว่าหานะ
แม่น
เอากบเกลือน
โอ้ โอ้ตายแล้วภาพพจน์
สี่ทุ่มห้าทุ่มนี่จะขี่รถออกไปไสได้ยินเขาเจ้าว่านะละมือนะ
เดี๋ยวหนูบ่เคยออกจากทงให้ทงหน้าจักเทื่อ
โอ้ยมีสายรายงานอยู่
สี่ทุ่มห้าทุ่มอ่ะ
มีสายรายงานอยู่
อ้าเว้าเลย
ให้บ่อยไปเสื้อหนูข้ามเหล็กติดกล่องวงจรปิดไว้
อืม
ติดไว้เลยติดไว้เลยข่อยบ่ออกไปไสจักเทื่อ
ออกไปแล้วก็เห็น จะติดอยู่แล้วปูแล้วสักก่อน
<laughs>
ว่าแต่บ่ ว่าแต่บ่ซ้ำซ้อน
อืม
สี่ทุ่มห้าทุ่มไปแล้วจะไปทางใดล่ะ
โอ้ยตายตาย
ฮะ ใครไป
นี่
เอามาเป็นเท่าบ่
บ่เหลียวใครสิไปใส่
เนี่ยมีแต่ตัวแหละ เออเดี๋ยว
ใครจะเอาไปใส่ได้
กันว่าพ่อพ่อ
ที่เป็นใครนี่ที่เป็นใครเนี่ย
กันว่ามันพ่อกันได้กันว่านะพ่อเท่าพ่อเท่าว่าไปกันนะพ่อพ่อ
<laughs>
เอาละ
กันแล้ว
ที่ที่ที่เป็นใครนี่ว่าอย่างเนี่ยแม่นบ่ป้าเมื่อนั้นป้าบอกว่า
เอาละ
มันหัวตะมาตอนเช้า
บ่เช้าแล้วประมาณ
ไผซ้อนก็กันเอาบัดนี้เอา
ตี
<laughs>
ตีสามตีสี่แล้วประมาณ
อืม ลุงมาว่าเนี่ยโอ้ลุงบอกว่ามากลับมาเนี่ยกินหึ่งเลย
เรา
<laughs>
โมเมน กินน้ำแดง
อ๋อกินน้ำแดง
เออ
อืม
เราละ ถือว่าหอม กินเหลือ
บอกกันข้างกันขาอยู่ท่าหลวงนาวบดอะไรถูนะ
หาเว้าหาว่าอะไรป้าพวกผมน่ะเป็นคนดีคนหูผู้ดีแท้
เออคนหนึงมักส้นสางคนหนึงก็มักส้นหยอดเขาอย่างนั้น
<laughs> เบิดเนอะ
ใครเนี่ยจะอยู่ในพื้นที่มันบ่กินกัน
เออเอาสิกินจั่งใดเนาะเขามีกฎมีระเบียบอยู่
เราหน้าพื้นที่ละ
ถ้าข้อยสิกินข้อยก็ย่างข้ามทางไป
อืม สร้างดอกครับ เพิ่นก็กินเพิ่นก็ผ่อนคลายเนาะโดนๆเพิ่นก็ไปเทื่อนึงเพิ่นบ่ได้ไปดู
ได้ยิน หาเว้าอะไรโน่บ่ได้ไปจักเทื่ออ้ายบ่ได้ไปเด้โตน่ะไป
ข้อยไปเล่นน้ำหมู่ข้อย
ถ้าก็บอกรถแม่
เออ
ไปนำกันนี่ละว่าอยู่เกียงกันหลาย
หาว่า
<laughs>
ไปบ่ไปบ่งวดหน้า
ไปอยู่
มารับอ้ายไปนำแหน่เด้อ
อืม
ใช่
เอาไปกับนำกัน
บ่บ่จะได้ไปซื้อกันแล้ว
ก็นั่งรถไปนำกัน
เขาไปเที่ยงกันค่อยไปจะบ่ไปเขาไปจะบ่ไป
บ่ไปนำเจ้าหั่นนะ
หืม ไปไกลเฮ็ดหยัง
ก็ไปแล้วเนาะ ค่อยบ่มีไผว่าไผได้
ว่ามันไปไสมันจังได้ไปนำกันจังว่ากันบ่ได้
เออเออก็สิว่ากันบ่ได้เด้
โอ้เนาะ
เออ
เราเว้าไป <laughs> เอาคือนานอิ่มแท้
ฮะเอา
เออเนาะ ป๊าดกินข้าวจนเบิดกล่องวะเด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ทำได้สิอิ่ม คนน่ะเขาจังสิเบิดตีบแล้วพี่น้อง
ป๊าดกินข้าวจนสิเบิดกล่องแหมพี่น้องเอ้ย
แซ่บ แซ่บ ข้าวไหม้
เบิ่งดู โอ
มัน้นิ่ม
ของผู้ข่อยข้าวผู้ข่อยเด้อฮะ
ฮะ
ข้าวผู้ข่อยเด้อฮะเจ้าคือมากิน
ทำไมสาย
ฮะก็นี่แหล้วก็อยู่หน้านี่แหล้ว
ทำไมสาย ไม่น่านี่วะ
บ่พุ่นแล้วหน้าวังเยี่ยมพุ่นแล้วข้าวเนี่ยข้าวเนี่ยมาจากหน้าวังเยี่ยมพุ่นเด้นี่เออน่ะข้าวผู้ข่อย
บอก ขอกินน้ำไปเด้อ
เออก็ว่านะ
แพ้ หาแพ้ไปสีป่ะ
ฮะ
แพ้ไปสี
เอาเจ้าบ่เบิ่งคลิปติ
หืม
ข่อยข่อยกับพี่เหน่งแบกขึ้นรถผู้ละสอบ
บอก
เออขึ้นรถพี่เหน่ง
กินน้ำไปเด้อกันไปได้กันไปได้ไปสีฮะ
ข่อยเอาไปขาย เอาไปขาย
ว่าเอาไปสีเขาประมาณนี้ไปขายมันไปจากทุกเรื่องนี่
เออ
คลิป
ไปจากแข่งเขาห้านี่ได้เอาไปขายว่ะ
คลิป คลิปคลิปลักเขาไปขายดิคลิปลักเขาไปลักเขาไปขายดิเออแบกขึ้นรถพี่เหน่งแล้วพี่เหน่งเอาไปขาย
หืม บอก ขอโทษว่า
อันนี้คือบ่กินแน่นี่ผัดกะเพรา
อืมไม่อยากไปกะเพราเนาะ
อยากกินข้าวแก้วเนาะพูดน่ะ
นู่นนู่นนู่น
ผักกระปลูกเองแจ่วก็ตำเอง
อืม
นู่นยัง
จะสิเอาหยัง
ไอ้
อิหยัง
ก็จะลุกหันมีสองตอน
อืม
อืม
นี่บักหมี่นี่
อืม
บอเอากินปิดถ่าย
แซ่บๆเด้อบักหมี่นะ
อืม
เขาบอกกันไปเอาเองฮะ
เบิ่งแหน่กล้องซองเมื่ออันพุ่นอยู่ในมือน่ะ
เออ
มันยังไรเฮาลุกไปเอาอยู่ ใช้แขนตาลุกน่ะ
ไม่ได้แค่ตลก คุณลูกเป็นเอามากัน หมดอยากกินเว้ย
ประหยัดหมดกินนะตอนนี้นั่น
อันพวกเจ้าของ อันนี้อันนี้เมื่อวานนี่เดี๋ยวขอสิเว้าสู่ฟังเรื่องซอสเด้อ
กันใต้คลิปนี้ไว้กันบอกกล้าลงอย่างพยายพ่นไว้ลง
นะป้าขอสิเว้าให้ฟังเรื่องซอสนะที่เจ้าพวกเจ้าถามข่อยหมู่
ทอดยัง
ที่พวกเจ้าถามผมเมื่อวานนี่
อืม
เรื่องซอสนะ พอดีข่อยว่าเว้านิทานให้ เอฟ ซี ฟัง
อืม
อืมข่อยว่าข่อยอีหยังก็เคยเคยหัวข้อ
ซอสพริกก็ซอสมะเขือเทศ
<laughs> เจ้าถามเพื่อนกับ เอฟ ซี เนี่ย
ฮะ
ซอสยัง
ข่อยก็ถึงได้มาเคลียร์เรื่องซอสนี่ล่ะ
บ่
เออซอสมะเขือเทศ
เอาเพื่อนจำแก้ว
เสื้อมะเขือเทศซอสซอสซ่อง
อืม
เอออันนี้ข่อยขึ้นหัวข้อว่าอิหยังก่อนอย่าเกลียดใครจนขาดความเป็นคนนะสิหาแต่จังหวะหาเวลาที่สิกลั่นแกล้งแต่เขาเจ้าจังซี่นะข่อยยกนิทานเรื่องซอส
ซอส
เออแบบว่ามีผู้หญิงสองคนเออ
อืม อืม
ไปขึ้นรถตู้ขึ้นนั่งข้างหน้าจังซี่นะบัดนี้คนแรกมาเขาเจ้าคิดว่าเขาเจ้าอั่น
อืม รถตู้ข้ามบะกวางขอหลังคือบนัง
ข้างหลังเต็มหมดแล้วเหลือแต่ข้างหน้านั่งข้างเอ่อโชเฟอร์จังซี่นะคือจังรถตู้อั่นพ่อใหญ่พลนั่นล่ะเออคือจังรถตู้พ่อใหญ่พลนั่นล่ะ
บ่อ๋อ อืม รถโฟลอบ่ อ๋อไปเพิ่ม
สมมุติว่าคนแรกเขาเจ้ามาจังซี่นะเขาเจ้ามาเขาเจ้าก็คิดว่าเขาเจ้าเลือกหม้องนั่งได้
อืม
เขาเจ้าบ่อยากนั่งข้างไอ้คนขับ
อืม
อืมแต่คนที่สองมาเขาเจ้าก็บอกว่าให้คนแรกขึ้นไปก่อนเจ้ามาก่อนเจ้านั่งก่อนจังซี่นะ บัดนี้คนแรกก็ยอมบ่เถียงก็ย่างขึ้นไปละแต่บัดนี้เครียดเด้เออ
อืม คนเลยเครียด
บัดนี้ อืมคนแรกก็เลยเครียด
อืม
บ่ได้หาจังหวะเออหาจังหวะรถเข้าปั๊มแล้วก็บ่เข้าห้องน้ำนำหมู่จังซี่นะ
อืม
เขาก็เลยไปบีบซอสบีบซอสใส่กระเป๋า
ต้องไปทำกันบ่
แม่น
ที่ซอสใส่กระเป๋ายัง
บีบซอสใส่กระเป๋าเสื้อผ้าเขาเจ้าหั้นนะนั่นแหละเป็นที่มาของคำว่าเคลียร์เรื่องซอส <laughs> บัดนี้เขาก็เลยเว้าไปแบบว่าคนบางคนในสังคมทุกมื้อนี้ก็เลยหาแต่โอกาสที่อันจ้องแต่ทำลายกันเพราะความเกลียด ทั้งๆที่คนที่สองก็บ่ฮู้อีโหน่อีเหน่หยังเลย
อืม
คือยังอยู่ซื่อๆจังซี่นะเออนั่นแหละ
ก็ลืม
ที่ไปที่มาของซอส
ก็เราบอก ก็เราบอก
จบแล้ว
ก็ลืมข้าว
ว่า
ก็อ่านหูฟังไว้แล้วบ่ได้ยินเขาเว้า แล้วหูฟังเอากันเนาะ
<laughs> แล้วแล้วอันเออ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 นี่มันอีหยัง
มันไก่เท่าแต่มีอารมณ์เบาอะนะ
โอ้เต
เอออยากนักขัดอารมณ์เท่าลืมข้าวก็อ่านหูไว้
โอ้
อืม
เออมาเข่าหูเลยวะ
ไม่ได้สนใจ
นี่แหละเป็นที่ไปที่มาของเรื่องซอส
เออ บอก
เออจบเนาะเออ
อ่านได้ไหมเด้
เอา
เอาผักทำอะไรอ่ะ
เพิ่นเอาพักไปส่ง
อ๋อให้พี่ชัย
พี่ชัยเราอยู่เรากลับมาแล้วบ่
บอก
เพิ่นมาเพิ่นไปบ้านม่วงได้พี่ชัย
อ๋อ
เพิ่นมาไปบ้านม่วงเพิ่นมาแล้วบ่
เอาโอเคเนาะ สองก็ครบหนึ่งนาทีแล้วนะครับผม
อืม ฮะ
ฮะหนึ่งนาทีบ่
ครบหนึ่งนาทีแล้ว
ของชีสอะไปตัดเอาเองนะ
โอ้เดี๋ยวหมดแรงเดี๋ยวผมจะเอาถ้วยมาม่าผมมาใส่เอาดอก
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ชิปไปตัดเองมันจะไม่หมดสวนเลยบ่
ผมจะเอาถ้วยมาม่าผมมาใส่เอาดอก
เออพักใส่มาหมาแสบไปเด้อ
เออแล้วต้มน้ำร้อนไว้ถ่ายด้วยครับ
ตัวสู้
พี่แดงพี่แดงต้มน้ำร้อนไว้ถ่ายด้วยหมดแรงสิมาลัก
เอาซื้อมาแล้ว
น้ำมันหอยกระแส
ผักใส่มาม่า
หอดบานนี่บ่
เอาเขาให้ลุงเสือภาษาอยู่ถึง
ครับผมโอเคครับ
น้ำมันหอยก็เลย
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
แล้วจะทำหอดบ่ละบ่
ว่าว่าเบิ่แล้วแล้วเนาะ
นั่นมาตัวหูฟังกันเยอะเลยจบคลิป